สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการออกรางวัลหวยลาวนะครับ ประจำงวดวันที่สิบเอ็ดตุลาคมนะครับ ผลรางวัลออก สาม สาม เก้า ห้า สามนะครับ สูตรของเรานะครับหลักร้อยเราเข้าที่เลขสามนะครับเน้นให้เลขสามตัวเดียวนะครับ ส่วนหลักสิบนะครับ หลุดนะครับ ของเรามีสี่ ห้า หกนะครับ หลักสิบออกสามนะครับ ส่วนหลักหน่วยของเรามีเก้านะครับ สองตัวบนตรงผิดนะครับ น่าเสียดายนะครับสูตรสามตัวตรงเรานะครับ เฉียดไปแต้มเดียวนะครับ ชุดล่างตรงก็น่าเสียดายครับเน้นตรงนะครับไปขึ้นบนนะครับ ไม่ใช่นะครับเน้นสองตัวล่างนะครับไปขึ้นบนน่าเสียดายนะครับ วิ่งบน เข้านะครับเข้าเลขเก้า แต่เราให้วิ่งเก้านะครับ แล้วก็เน้นที่สามหลักร้อยนะครับ ก็น่าจะถูกรางวัลกันบ้างนะครับ ก็ขอยินดีกับสมาชิกทุกท่านนะครับที่ถูกรางวัลนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ถูกก็พยายามกันต่อไปนะครับ วันนี้ยังไม่ได้ลงนะครับมาแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่ถูกรางวัลเท่านั้นนะครับ ถ้าอยากถูกก็ตามกันต่อไปนะครับ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ งวดหน้าเราจะปรับสูตรหลักสิบใหม่นะครับ หลักหน่วยเราก็ จะปรับใหม่ให้เหลือสามตัวนะครับเป็นสูตรทดลองเหมือนเดิมนะครับ พอเดินมาไม่กี่งวดนะครับ แล้วพบกันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ